ดูความดุครับผมรังของวันนี้ครับผมวันที่ยี่สิบห้าเมษา ต่อยทุกรังครับผมช่วงนี้ ต้องเตรียมพร้อมดีๆ เซฟดีๆครับผม นี่ก็เต็มเสื้อเลยเดี๋ยวผมนั่งเก็บเหล็กในออกครับผมนู่นครับผมเห็นดำๆอยู่ มีรังเราดูก็ไม่ค่อยไหว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม จะได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากันครับผม ครับผู้ชมสวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้วันที่ยี่สิบห้าครับ ตามเพิ่งกินดอกมายาลาบเมื่อเช้าเห็นบินมาเป็นสายเลยก็เลยเดินมาดูครับผม อยู่กิ่งเล็ก ต้นอีทึกครับผม อยู่ต้นอีทึกอยู่ต้นอีทึก แต่ผึ้งน่าจะ พอได้แล้วครับผม ดูหัวน้ำอูมอยู่ครับ หัวน้ำอูมดิ เออ น่าจะพอได้อยู่ แต่อยู่กิ่งเล็กมากเลย โอเคครับผม เดี๋ยวไปทำครบลุ้นกันเลยครับ ตามตั้งนานโอ้ยอยู่ยอดกิ่ง แต่ผึ้งน่าจะดูยังไม่เต็มดีเป็นดีครับผม จะปล่อยไว้จะรอดไหม ผมปล่อยไว้มันจะรอดไหมก็ไม่รู้ เดี๋ยวหามุมก่อน โอ้มันย้อนแสง แต่น่าจะพอได้แล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูกันครับ นู่นครับผมเห็นดำๆอยู่ มีรังนกด้วย น่าจะดุผึ้งรังนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปทำครบก่อนย้อนแสงหน่อยนะผู้ชม ขออนุญาตทำครบครับ ครับผม ครบเสร็จแล้วครับ ใช้ฟางครับผม ฟางแห้ง โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมพร้อมขึ้นเลยครับผม ครับผู้ชม ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นอยู่ข้างบนครับผม เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นทรงดีอยู่ครับผม แต่เดี๋ยวดูก็ไม่ค่อยไหว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม จะได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากันครับผม ครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ดูมันจะดุด้วยซ้ำ โหยุบยับยุบยับเลยครับผม เพราะมีรังนกกระจาบครับผมอยู่ใกล้ โอเคครับเดี๋ยวจุดครบขึ้นเลย เอากล้องผู้ชม ตัดครับผม น้ำสวยอยู่ครับ อย่าท่านผู้ชม อย่าตัดรังก่อนครับผม รังเกะกะ กำลังสวยเลยครับรัง รังกำลังสวยเลยครับ ใส่ถุง ดีที่ไม่มีลมครับผมวันนี้ ดุครับผมหลังนี้ ยอมมาดุครับผม โดนมือไปหลายตัวแล้ว ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยครับ เดี๋ยวเล่นเกสรครับ น่าจะเห็นกันอยู่นะครับผู้ชม ไปไม่ถึงครับ ไปอีกหน่อยนึง ไม่ให้แม่เขาลงเยอะครับ น้ำสวยอยู่ผู้ชม แต่น้ำจะตัดยากหน่อยครับผม เล็มหน่อยครับ มาแล้ว เอาให้หมดครับผม ปล่อยไว้ให้เขาหน่อยเพิ่งดุ เดี๋ยวแม่เขาออกก่อนครับ แม่ลงเยอะ ไป หมดครับผม เตรียมเชือกหย่อนลงครับ รังนี้มีพันครับผู้ชม รังขาวสวย โอเคครับ หย่อนเรียบร้อย ไปครับผู้ชม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ ครับผู้ชม ดับครบดับไปแล้วผมนั่งดูใต้ต้นไม้ก่อนสักพักครับผม เพราะมันมีมันมีฟางแห้งอยู่ครับผม นี่ครับ ฟางจุดแล้วติดไม่ดับครับผม แต่ควันไม่ค่อยดีต้องคอยเป่าแค่นั้นเองครับผม แต่เดินหาไม้ไม่มีครับผม ตอมผมละ ไม้ละ โอเคครับผม เดี๋ยวไปสรุปกันข้างนอกครับผม เดี๋ยวผมไปนั่งดูไกลๆหน่อยห่างๆหน่อย ตามมาแล้วครับผม โอเคครับ ครับผู้ชม น้ำครับผม น้ำแจ่มๆอยู่ครับ เดี๋ยวสอนติดไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปหยดหยดออกครับผม น้ำสวยอยู่ครับ แม่ลงเยอะหน่อยนะครับ ฝูงใหญ่อยู่ ถุงเริ่มรั่วแล้วครับผม มีซึมออกมาอยู่ สวยครับผู้ชม แหลมเลยครับ แหลมเลยผู้ชม รังนี้น่าจะได้อยู่ รวมแล้วก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม ไปต่อครับผมเผื่อพกอีก โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ ให้ดูความดุครับผม รังของวันนี้ครับผมวันที่ห้าเมษา ต่อยทุกรังครับผมช่วงนี้ ต้องเตรียมพร้อมดีๆ เซฟดีๆครับผม นี่ก็เต็มเสื้อเลย เดี๋ยวผมนั่งเก็บเหล็กในออกครับผม แขนเสื้อเยอะครับผม นี่แขนเสื้อ โอ้ มีหมด นี่ครับแขนเสื้อ เยอะเหล็กในทั้งนั้นครับผมขาวๆนี่ นี่ครับ ขาวๆนี่เหล็กในทั้งนั้นครับ นี่ครับ เหล็กในทั้งนั้น นี่กระเป๋าเสื้อยังโดนเลยครับผม ดูแขนข้างนี้ครับผม สองข้าง นี่ครับ แขนข้างนี้โดนน้อยหน่อย นี่ครับ ก็ต่อยเยอะครับผม ส่วนมากต่อยตามหลังครับผม นี่ครับ ตามหลังซะเยอะ ตามบ่าตามหลังครับผม เนี่ย เต็มเลยเหล็กใน โอเคครับผม ไปต่อครับ save save กันนะครับผม เด็กใหม่อย่าล่นนะครับ ขึ้นที่สูง เมื่อกี้กิ่งเล็กคอนปลายกิ่งเลยครับผม ปลายกิ่งเลยครับผม เมื่อกี้ แต่ผมใช้เชือก เชือกรั้งไว้อยู่ครับ เชือกรั้งกับคอนอีกคอนหนึ่งไว้อยู่ เราต้อง save ครับผม อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าครับผม เหงื่อครับผมผู้ชม ร้อนแต่เช้าเลย วันนี้ออกเช้าครับผมวันนี้ ออกตามมายาลาบครับ เพราะว่า ถ้าไม่ออกเช้าไม่เจอมายาลาบครับผมไม่ลง เพราะว่าตรงนี้ผมเคยมาแล้ว ไม่เห็นผึ้งลง ผ่านมา แต่เห็นมายาลาบเยอะวันนี้ก็เลยลองมาแต่เช้าดู โอ้โห ลงเต็มเลย แต่ผมไม่ได้เดินดูครับผม เพราะตามไปมันอยู่ไกล กลางทุ่งนาเราไม่ได้เดินออกถ้าไม่เห็นผึ้งบิน โอเคครับ ไปต่อครับผม โอ้ เหงื่อโชกเลยผู้ชม ไปครับ ขอบคุณครับ ไปต่อผู้ชม เจอมิ้มรังใหญ่เลยครับผม พุ่มเดียวสองรังเลยครับ เห็นไหมครับดำๆ ได้ครับ ใหญ่แล้วผู้ชม เดี๋ยวเปิดทางให้ดู ได้ครับผม รังใหญ่ เดี๋ยวดูอีกรังครับผม พุ่มเดียวเลยสองรัง รังหนึ่งไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ แต่ก็หัวน้ำ หัวน้ำปองๆอยู่ นี่ครับผม ปิดไม่มิดเลย รังหนึ่ง นะครับ ทีแรกมองไม่เห็นหรอก เห็นดำๆ เห็นรังมด ก็นึกว่ามิ้ม ก็เลยจอดดู จอดดู แต่ว่ารังที่เห็นนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับผม เป็นรังมด แต่ส่องไปส่องมาเจอสองรังเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยว หาหญ้าแห้งจุดครบ ครับผู้ชม สองรังแจ่มๆเลยครับ รังใหญ่ รังใหญ่แต่น้ำทำยาวๆไงไม่รู้ครับผม แต่ก็เต็มดีอยู่ครับ รังเล็ก สวยเลยครับผู้ชม ขี่รถผ่านก็ส่องดูครับผม เจอก็เอาครับผม มิ้ม มิ้มยังมีขายนะครับผม แบบเป็นน้ำ จะให้คั้น หรือว่าจะซื้อเป็นก้อนก็โอเคครับผม ยังพอมีอยู่ครับ น้ำมิ้มผมไม่ได้ผสมกับน้ำผึ้งหลวงนะครับ แยกกัน แม้แต่หยดเดียวก็ไม่เคยใส่ครับผม แยกกันต่างหากเพราะคนละราคาครับผม น้ำมิ้มขวดละสี่ร้อยครับ น้ำผึ้งหลวงห้าร้อยรวมส่งครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ไปต่อครับผม เก็บก่อนครับ รังเล็กสวยกว่า รังเล็กสวยมากผู้ชม เต็มเปี่ย รังใหญ่สอดกลางไปแล้วครับผม รังเล็กสวยครับผม ได้มีมาสี่รังแล้วครับ มี โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับสวยๆครับผม ถึงบ้านแล้วครับ ชั่งดูครับผม น่าจะได้สักสองโล โอ้ได้จริงๆครับผมสองโล สองโลสองขีดครับผม พอได้ครับ น้ำสวยครับผม น้ำออก ใสๆ แดงๆใสๆครับผม น้ำ สวยครับ พอได้ครับผม ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณครับ